ชนะมาแล้วรอบหนึ่ง นะถ้าชนะนี่เข้ารอบเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมีผลต่อการเข้ารอบสองเราเข้ารอบสองทีมนะครับคู่นี้สายดีอ่ะเวลาพร้อมกรรมการพร้อม หุ่นยนต์พร้อมยังครับสองทีม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออ่ะ อ่าเริ่มการแข่งขันมาแล้วครับ กันทรลักษ์วิทยาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนี่นะครับดูนะทั้งสองทีมมีการเก็บสำรวจดาวสต็อกไว้ในหุ่นแต่ว่า speed ของ สวนกุหลาบจะดีกว่านะครับจะดีกว่านะฮะ นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับหุ่นยนต์ออกแบบมา ออกแบบมากลยุทธ์และเทคนิควิธีเหมือนกันนะครับคือการเก็บดาวเนี่ยมาสต็อกไว้ในตัวหุ่นเพราะฉะนั้นใครเก็บได้มากนะฮะโอกาสจะชนะก็มีมีดาวอยู่ยี่สิบสเก็ตนะครับสีส้มนะฮะตอนนี้ไม่แน่นะครับถ้าเก็บไปได้สิบต่อสิบโอ้โห นะฮะอาจจะเป็นคู่แรกที่เสมอนะฮะตอนนี้นะครับตอนนี้เอ่อตอนนี้ตอนนี้ ดูนะครับสวนกุหลาบเป็นต่ออยู่เพราะว่า speed หุ่นยนต์ใช้ความเร็วดีกว่ากันทรลักษ์นะครับนะเก็บดาวจะหมดอยู่แล้ว นะฮะ เอาละครับกันทรลักษ์กันทรลักษ์เออกันทรลักษ์กันทรลักษ์ว่าไงนี่ไม่ทันซะแล้วหมดแล้วนะครับเหลืออีกลูกหนึ่งอาสวนกุหลาบบอกงกเอาอีกแม่ไม่ปล่อยให้เพื่อนเลย
โบกี้ไปเทก่อน
เออไม่ปล่อยให้เพื่อนเลยเอาละครับโอ้เวลาเวลาดีมากเลยนะครับนะเหลือเวลาอีกนะเหลือเวลาอีกอ่ะอ่ะ
อ้าว
โอ้ย ฮะเอาออกนะครับต้องหยิบวางอย่างเดียวกรรมการเอาออกเอาออกมาวางไว้ตรงกลาง อ่ะ นะครับเวลาวางนะครับคุณเก็บยังไงก็แล้วแต่เวลาวางก็ต้องวางทีละลูกนะครับนะโดยใช้ gripper เอ่อสวนกุหลาบใช้นี่นะเก็บเร็วจริงแต่เทคนิคการวางสู้ศรีสะเกษไม่ได้นะครับนะฮะสวนกุหลาบวางนี่โดยการเทมาใกล้ๆแล้วก็หยิบวางทีลูกในขณะที่กันทรลักษ์นั้นนะครับนะใช้ลำเลียงแบบสายพาน
โบกี้ไปเทเลยโบกี้ไปเทเลย
นะครับลำเลียงมาทีละลูกแล้วก็ ใช้ servo motor นะครับมา เก็บดาวทีละสเก็ตมาวางในจุดที่กำหนดนะครับเกมพลิกกลับมาเป็นของกันทรลักษ์โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับแต่นะฮะลูกบิงสเก็ตดาวมีอยู่สี่ยี่สิบสเก็ตนะฮะสีส้ม นี่กันทรลักษ์มาแล้วนะครับกันทรลักษ์กันทรลักษ์นะกันทรลักษ์จากเมื่อกี้ใจเสียเลยนะครับนะฮะเก็บสเก็ตดาวไว้สต็อกในตัวหุ่นยนต์สู้สวนกุหลาบไม่ได้นะครับนี่นะครับข้อเสียข้อเสียลืมนึกไปนะฮะลืมนึกไปว่าถ้าเทลูกปิงปองมันเบาถ้าเทโดนสนามพื้นเป็นเอ่อเป็น นะฮะพื้นนี่เป็นนะครับเป็น
อ้าว อ้าวใจเย็นใจเย็นโบกี้ใจเย็น ใจเย็น
นะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ้าว
อ่า
ไปวางเลยโบกี้ไปวาง
ทีนี้ ก็มาดูนะครับว่ากันทรลักษ์จะแก้เกมยังไงนะฮะจะรอให้หมดเวลาหรือว่าถ้าสวนกุหลาบเทมาปุ๊บเนี่ยกันทรลักษ์เก็บทันทีเลยนะฮะกันทรลักษ์รออยู่แล้วนะครับถ้าเทปุ๊บกันทรลักษ์เตรียมเก็บเลยนะครับนะฮะ เอาละครับดูที่ว่าเขาจะเทไงต้องหยิบวางอย่างเดียวนะครับถ้าเทกรรมการจะเอาออกหมดเลยนะครับ นะฮะ ดูที่ว่าเอาละครับกันทรลักษ์รอเก็บลูกที่ที่ที่สวนกุหลาบเทนะครับอ่าดูที่ว่าจะกล้าเทหรือเปล่ากล้าเทกล้าเทกันทรลักษ์ก็กล้าเก็บละเอาละครับดูว่าจะเทยังไงจะเทยังไงจะเทยังไง นะฮะเวลาเหลืออีกสามสิบวินะครับสิบคะแนนกันทรลักษ์จะเอาหรือไม่หรือว่าจะปล่อยให้เสียไปสิบคะแนนนะครับแล้วเวลาอีกสามสิบวิเออสามสิบกันทรลักษ์บอกเอาสิบคะแนนดีกว่านะฮะยังไงยังไงเออยังไงยังไงสวนกุหลาบก็ไม่สามารถทำคะแนนได้ทันนะครับดูที่ว่าอีกยี่สิบวิยี่สิบวินะครับยี่สิบวิยี่สิบวิอ่าแล้วครับโอ้อะไรฮะ อีกสิบวิสิบวินะครับดูที่ว่าสวนกุหลาบ สวนกุหลาบจะทำยังไงโอ้โอ้เอาแล้วครับเสร็จเสร็จกันทรลักษ์เสร็จกันทรลักษ์นะดาวดวงนี้กันทรลักษ์ขอได้ไหมสิบคะแนนไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแน่นอนเลยนะครับอ่าไม่ทัน
ครับ ไปไปโบกี้ไป
นี่ โอ้มันนะฮะ น่ะครูยังงงๆเลยเออดู